ตอนนี้เราอยู่ในด่านเกาะเงือกนะครับเห็นมีคนขอกันมาว่าเอ้ยให้ผมเล่นตัวสามดาวให้ดูบ้างดังนั้นผมก็จะคัดแต่ตัวคิดว่าเฮ้ยมันเล่นได้นะครับตัวเล่นไม่ได้ผมจะไม่เอาลงมานะยิงก่อนวึบโอเคโอ้โหแม่งยังโดนสวนอีก เออลำบากหน่อยเดี๋ยวผมไปต่อเลยนะผมจะไม่ยุ่ง เอ่อ พ่อพ่อลงโอเคพ่อถ้าพ่ออันนี้เราดึงธงเลยนะ คิดว่าได้ด้วยมั้งเนี่ย ทันปะวะหลบก่อนโอ้ยเมื่อกี้โดนไดอาน่า โอ้ยังไม่ทันเริ่มเลยตายซะแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เล่นเป็นคาคุแทนนะครับก็คือผมจะเล่นแบบสลับสลับกันเนาะคือทั้งสองตัวนี้มันใช้ skill เรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่าและการเล่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือป่วนและดึงธงแต่มันอาจจะไม่ป่วนเท่าเมาโก้หรืออะไรแบบนี้เพราะมันไม่ มัน หนึ่งมันไม่สามารถฆ่าได้อะสองมันตีเขาออกนอกธงยากครับตัวละครนะเนาะแต่ถามว่าป่วนได้ไหมเนี่ยก็ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เห็นป่ะอย่างเมาโก้อะไปดึงแล้วผมเลยต้องตีให้ไคโดล้มก่อนแล้วก็จากนั้นไปช่วยกันดึง เห็นไหมพอดึงเสร็จปั๊บแล้วก็เดี๋ยวได้ป่าวะ อ่าโอเคไปต่อครับเดี๋ยวผมดึงธงนี้ต่อเอ้าลืมดูว่ายังมีโอ้โห บูทพอดีเป๊ะเลย โอเคหนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายเดี๋ยวเล่นเป็นตัวชันด้านะครับตัวนักรบของชันด้ากันโอเคใช้ skill หนึ่งก่อนบางคนอาจงงนะว่า skill หนึ่งเนี่ยทำไมผมใช้เลยเพราะว่าหลังใช้เสร็จมันจะเดินเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ skill สอง วุบอ่า ตี หกพัน กว่าก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็ มันยังไงดีอ่ะก็มันสายวิ่งอ่ะมันไม่ใช่สายฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลบแล้วหลบแล้วโดนนะตีนะตีนะ เฮ้ยไม่เล่นแล้ว หนึ่งสองสาม โอเคตีอีกหน่อยตีอีกหน่อย ไม่โดนอีกคือมันเหมาะสำหรับว่าต้องมีคนกันนะครับถ้าไม่มีคนกันก็ลำบากหน่อย เดี๋ยว โอเค skill สอง วึบเรียบร้อย โอเคธงกลางเขาเล่นกันอยู่ปล่อยนะฮะเดี๋ยวผมดึงธงนี้เลย เอาเฮ้ย <laughs> ทำไมหลุดวะเอ้าเออช่างมันดึงได้ก็พอละเดี๋ยวผมไปดึงธงหน้าบ้านเขาต่อนะครับสายวิ่งมันมีแค่หน้าที่เดียวเนาะป่วนดึงธงอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้แค่นั้นนะครับ โอ้ยโดนอีกเหรอวะ โอ้ย skill หนึ่งวึบแล้วก็มาบางคือ skill หนึ่งตัวนี้ไม่แนะนำให้ใส่ใส่ตัวละครคนอื่นนะครับเพราะถ้าใส่เดี๋ยวเลือดมันลดครึ่งหนึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งนะอย่าหาทำนะครับควรใช้แค่เดินเร็วเฉยๆเหมือนคาคุ โอเค ข้างล่างอยู่ได้ผมไม่ต้องไปไหนแล้วนะเนี่ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอ่ะอย่างน้อยก็ยังได้ทำหน้าที่สองของสายวิ่ง skill สอง วืบอ่ากันหน่อยนิดนึงแล้วไปข้างบนครับอันนี้ต้องใช้ skill หนึ่งแล้วล่ะ ปึ๊บ stun แล้วก็ยิงปังเรียบร้อยเห็นป่ะใช้เสร็จแล้วเลือดเรามันลดไง มาดิมาดิมาดิ <laughs> พอเล่นได้ครับแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นสามดาวหนึ่งตัวที่เล่นได้นะฮะส่วนการเล่นของสายวิ่งก็ป่วนประมาณนี้แหละ ผมก็หวังว่าจะชอบในสไตล์การเล่นของตัวสามดาวบ้างนะเห็นเล่นแต่สี่ดาวหรือ อี เอ็กซ์ Legend เนาะเนื่องจากว่าสามดาวมันก็พอเล่นได้แต่มันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นซึ่งสามดาวเล่นได้สี่ดาวก็เล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นโคบี้หรือ อะไรอะโอโรบิหรือมันได้หมดนะครับดังนั้นก็สไตล์การเล่นมันจะไม่แตกต่างกันมากเนาะแล้วก็มันไม่ใช่สายวิ่งที่ฆ่าคนได้ดังนั้นต้องทำใจซะหน่อยแต่ป่วนได้อันนี้รับรองและการันตีครับ